เป็นมันๆว่ะ แต่มีกลิ่นเฉพาะตัว กลิ่นลักษณะคล้ายๆกับแมงเม่า ดูได้แล้วมั้งคะ มีฟันเธอ เอาละ คือหนูไป โหดร้าย ภาษาอีเกีย หำก็กินมาแหละ เป็นตัวมันๆคล้ายๆกับกินหนู กระดูกอ่อนๆ ปีก แบบนี้เลยจ้ะ <laughs> ถ้าว่าฉันน่ากลัววะ ก็ได้อยู่ สดน้ำ อืม อันนี้ก็ คอมันหัวมัน เอาออกซะ หักคอจิ้มน้ำพริก กินเลยค่ะ มาอีกดูปะเนี่ย เฮ้ เปื่อยดีขนาด เปื่อยดีมากนะเจ๊ อืม ไม่เลวร้าย ได้ หยอบใจบักโดนหนึ่งกว่าสิกล้ากิน ใช้ได้ ไม่เลวร้าย เล็บมัน การเอาบ่รู้ว่าเขาไปเอามาจากไหน ท้องและไส้ แล้วก็เนื้อ ยกน้ำ สดน้ำ <laughs> จักจังไดเนาะ อืม เข้าบทบาทไปสั้นละค่ะ ให้มันสมบทสมสมบาทสมเนื้อสมตอนตัว เออ แต่ว่าหนังมันจะมีความเหนียวนิดนึง แต่ก็ไม่ได้เหนียวมาก รสชาติ มันมัน ไม่เลวร้าย อันใดบ่เคยกินก็ได้กินเมิด ในคลิปนี่ล่ะ